ท่านนะคะมาที่บอร์ดนี้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมก็มาจากโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีครับ เป็นนักเรียนชั้นม .หก ครับ แล้วก็มีน้องม .ห้า กับน้องม .สี่ มาด้วยครับ
ทุกคนมีอาชีพอยู่แล้วเราจะทำอย่างไร
ก็คุณครูที่ปรึกษาในภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ เป็นคนบอกว่ามีข่าวของงานนี้ครับ ซึ่งผมพวกผมก็ได้ไปเข้าค่ายของ Depa มาแล้วรอบหนึ่งในการแข่งขันรอบที่แล้วครับผม ครูก็เลยแนะนำให้มาที่นี่ด้วยครับ
การอารมณ์นะคะเข้าใจโลกรู้สึกว่า
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้แล้วก็ความสนุกอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าได้ไปกับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆครับ
ก็มาที่กันได้สแกนคิว
ประมาณนี้ครับ
อาร์ code กันได้
ตอนนี้ตอนนี้เรามี
รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม
จะจะทำอะไรกับการนี้สมัคร
ไปต่อกันที่บอร์ดของเครื่องมือ
ก็ โปรเจกต์เหมือนกับโปรเจกต์ที่เคยทำไปครับ เป็นในส่วนของเกษตรนวัตกรรมครับ
น้อง
เป็นการประยุกต์ใช้ coding กับการเกษตรครับผม
นะคะก็จะมีเครื่องมือ
ตอนนี้รวบรวมทีมได้หรือยัง
นักพัฒนา
อะไรครับพี่
มี
ทีมได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
เริ่มว่าเอ๊ะเครื่องมืออันนี้
ประมาณตอนนี้มีอยู่สามครับ
ต้องทำอย่างไร
ในอนาคตคาดว่าจะมีเพิ่มครับ
เลยค่ะ
แล้ว เอ่อร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเราไหมหรือว่าเคยแข่งขันในโปรเจกต์อื่นมาก่อนไหม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกิจกรรมดี ของงานของเรานะคะสังเกตได้เลยนะคะโอ้โห
เคยแข่งขันในโปรเจกต์อื่นๆมาก่อนครับ
กับกิจกรรม
เป็นการแข่งขันของพวกโปรเจกต์ STEM ของมหาวิทยาลัยต่างๆครับ
ด้วยพวกเราก็จะมีคน
ก็บางอันก็ได้ผลรองชนะเลิศหรือชนะเลิศมาบ้างครับ
ใจกันบ้างนะคะเราก็จะมีทั้งเกมที่
ขอบคุณครับ
แอปพลิเคชันนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมี coding นะครับ สิบสอง coding นะครับ เดี๋ยวให้ น้องหาอ่าน้องหาหก coding นะครับ ในการ อ่าในการที่จะชนะเกมนี้นะครับ
ข้อพิเศษของเราก็ น่าสนใจไม่
อ่า
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนวัดหนองแขมครับหนองแขม
โรงเรียนอะไรนะครับ
วัดหนองแขมวัดหนองแขมสหราชบูรณะ
แล้วอยู่อยู่ปอะไรละ
ป สี่ครับ
สี่คนนี้ชื่อ
ม่อนครับ
ชื่อม่อน
มีนครับ
มี
เก้าครับ
เก้าแล้ววันนี้มางานเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ
ไปเล่นเกมอะไรมาบ้าง
เล่นหาคำภาษาอังกฤษคำศัพท์
อ๋อยากไหม
ไม่ค่อยยากครับยากครับ
อ๋อชอบภาษาอังกฤษไหม
ไม่ยาก ชอบ
ชอบแล้วเล่นเกมแล้วได้อะไรมาบ้าง
พวงกุญแจได้พวงกุญแจครับ
ไหนดูไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ๋อ อันนี้มันอ่านว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย
Coding
อ่านว่า coding รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะมันเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มี
โอเคเดี๋ยวนะที่ปออะไรนะ
C O ป สี่
ปสี่แล้ววันนี้เรามาใคร
มากับคุณครูครับ
มากับคุณครูตอนที่ชวนมาคุณครูคุณครูบอกว่าไงบ้าง บอกว่าจะพาไปไหน
พาไปศึกษาเกี่ยวกับ coding
อ๋อ coding แล้วแล้วเราเราอยากเข้าแข่งขันไหม
อยากครับ
อ๋ออยากทำอะไรบ้าง ที่คิดไว้ที่คิดไว้ตอนนี้ อยากทำอะไร
เป็นท่านพระรามเก้าไม่ต้องเดิน
อยาก
ที่คิดไว้
เพราะว่าเป็นพระรามเก้าแล้วก็ลงใต้ดิน
อาจารย์บอกยังคุณครูบอกยัง คุณครูยังไม่ได้บอกใช่ไหม อ๋อ ไหนดูที่โชว์โชว์ของหน่อยโชว์ของ อ๋อเป็นรูปไดโนเสาร์เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วปกติชอบชอบเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องเรื่องเทคโนโลยีไหม
ชอบครับ
ชอบเล่นเล่นอินเทอร์เน็ตวันละกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงสองชั่วโมง
ส่วนส่วนใหญ่เล่นทำอะไร
เอ
เล่น่เกมใช่ไหมตอนนี้เกมอะไรที่เราเล่น
อ เอ่อฟีฟ่า
เกม
ฟีฟ่าเหรอ
ฟีฟ่า
แล้วเล่นเล่นเล่นชนะไหม
ชนะครับ
อ๋อ นี่เล่นด้วยกันหมดเลยปะ
ไม่ไม่ได้เล่นด้วยกันหมด
อ๋อ อ๋อนี่มาด้วยกันปะเนี่ย แต่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ โอเคครับ
Coding Thailand เย้